เอ้า เพิ่งมาแต่ตอนไหนนี่
มาพร้อมพี่ไง
ฮะ
มาพร้อมพี่อ่ะ
เออแล้วไหนใครนัดพี่ไว้มาทำอะไร
นู่น
ไหนวะเฮ้ยเอ้า หันไปดิ โอ้ มาเยอะเลยทุกคนวันนี้นะเรามาดูน้องเอ้ยวันไหนใครไปชวนพี่ ใครไปชวนพี่เดี๋ยวย้อนไปดูคลิปก่อนทุกคน
พี่กาย พรุ่งนี้ผมจะแข่งบอลแล้วไปดูผมด้วยนะ
เดี๋ยวอะไรนี่เดี๋ยว อะไรนะ
พรุ่งนี้ผมจะแข่งบอลแล้ว
เป็นไร
ไปดูด้วย
เฮ้ยนี่เลยสองคนนี้ที่ไปชวนผมเมื่อวานก่อนนะทุกคนวันนี้พี่มายัง
มาแล้ว
ฮะ เดี๋ยวเรารอดูเลยทุกคนวันนี้มีแข่งกับบ้านอะไร
น้องยาง บ้านหนองยาง
เองคิดว่าสู้ได้ไหม
ได้อยู่
เดี๋ยวรอดูทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวดูรอบสนามหน่อย โคตรเยอะอ่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่พร้อมลงเลยดีกว่าตอนนี้ให้น้องพักผ่อนก่อนเพราะว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จนะทุกคนเองคิดว่าชนะก็ชนะเดี๋ยวรอดูทุกคนไป
พร้อมดูคู่นี้กันหรือยังทุกคนนี่เลยจังหวะนี้เรามาดูกัน น้องเปิดขึ้นไปด้านบน มีใครจะรับหรือเปล่า มีไหมมีไหมมีครับผมก็คือน้องเติ้ลรับรอรับอยู่แต่เสียดายผิดท่าไปนิดหน่อย โอ้โหแต่ก็ไม่เป็นไร ยังไปต่อได้ไหมยังไปต่อได้ไหมไม่ได้นะครับผมตอนนี้โดนขอขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้โหสกัดกันอยู่อย่างนี้อยู่นาน แต่ว่าเราไม่ดูดีกว่า เราไปเตะของเราดีกว่า
เฮ้ยพานกลับกันยังนี่ฮะ
ครับ
พานกลับกันยัง
ยอง
ฮะ
ยอง
กลับยังเต้น สรุปว่าเราแพ้หรือชนะ
ชนะ4-0
เอาดีๆบอกคนดูไป
แพ้1-0
เราแพ้ 1-0 นะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรนะคือกีฬามันก็มีแพ้มีชนะนะครับผมนะก็ดูขำกันไปนะเพราะว่าคลิปนี้ผมก็พามาดูน้องชิวๆแล้วกันอะไร
มืด
มีดเหรอ
ปอ
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านไปเจอกันที่สนามพี่ ไปไหม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันไป ไม่กินอะไรอ่ะ ไหนครับกินหน่อย กินให้คนดูดูหน่อย เราเพิ่งกลับมาจากดูน้องเตะบอลไม่ใช่ป่ะ เอออร่อยไหมอันนี้น้ำอะไรนี่ หรือกาแฟเหรอ อันนี้กินกาแฟเหรอ ปกติกินเบียร์หรอกินเหล้าพวกนี้ไม่ใช่ป่ะ ฮะ ใช่ไหม อาร์ต
ใช่ใช่ใช่
ไปดีกว่าทุกคนมาเดี๋ยวเรามาถามน้องๆกันนะที่เราไปดูน้องเตะบอลนะอะไร
ขอตั้งหน่อย
อะไร อะไรนะ
ขอตั้งหน่อย
ขอตังค์
ครับ
อยากไปทำอะไร
ซื้อ
<laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามฟุตบอลที่เราเพิ่งทำเสร็จนะทุกคนนี่เลยเป็นสนามฟุตบอลนี้มาเต้น ตกลงเราแพ้หรือชนะที่เราเล่นไปกับบ้านนั้น
เราแพ้
เราแพ้นะทุกคนนะ ไม่ใช่ดิเราชนะ เราชนะจะบอกคนดูว่าแพ้ได้ไง
เราชนะ
ไม่เราแพ้หรือชนะ
เรา
ที่ว่าไปดูมันอะฮะ
แพ้
แพ้ใช่ไหมทุกคนสรุปว่าคือแพ้นะแพ้ 1-0 ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรนะทุกคนกีฬามีแพ้มีชนะแต่ว่าวันนี้ช่างมันเราไม่สนเรื่องนั้นเรามาเอาตอนนี้ดีกว่านี่เราจะเล่นบอลดีกว่านะทุกคนนะไปเดี๋ยวเราแบ่งทีมกันมีกันกี่คน
มีกัน5 คน
5 คนเดี๋ยวแบ่งคนละครึ่งเนาะ4 ต่อ 1นี่แหละนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันเดี๋ยวเราแบ่งทีมก่อนเดี๋ยวลองเล่นกับน้องๆดูว่าจะมันสักแค่ไหนทุกคนไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้แบ่งทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยฝั่งนู้นว่าไงอ่ะ ฝั่งนู้นว่าไง พร้อมเปล่า
มาดิครับมาดิครับ
เดี๋ยวจับเวลาครึ่งแรก10 นาทีเริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
เจอกันทุกคน จังหวะเราเคลียร์มา เฮ้ยไปด้วยไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยเข้าไปเด้อเฮ้ยอย่าปล่อยเข้าไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเราโดนบุกทุกคน มานี่มานี่ โอ้ยออกว่ะ คือเราจะเสียเปรียบนะทุกคนเพราะว่าข้างผมมี7 คนฝั่งนู้นมี8 คนไม่เป็นไรเราต่อให้มา มาเร็ว ออก
ได้
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง ไป อาร์ต
ไม่ติดหน่อย
อาร์ตล้างไป อาร์ตมาล้างอาร์ต เอามาเฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมันไม่ค่อยอยู่หลัง เร็ว
อยากขอเล่น
ออก เต้นออกมาเต้น เฮ้ยรับไม่ทันว่ะเฮ้ยเฮ้ย เกือบเข้า
แกเรื่องก็บอกเขาบอกฮะ
ทุกคนตอนนี้เจอมาแล้วจังหวะนี้ ผมไม่เข้านะ ออกใครอ่ะ เอาต้อมดิโอ้ย เฮ้ย สูงเลยด้วยไม่มีคนอยู่หลังด้วยเฮ้ยระวังเฮ้ยเฮ้ยตำเสา เฮ้ยโอ้ยหลุดออก โอ้ยเกือบเข้าข้างเราโอ้โหวิ่งเหนื่อยแล้วทุกคน เปิดไปที่อื่นเลย ไป วิ่ง โอ้ยออกไปอ่ะ ฝั่งนู้นเปิดมาแล้วทุกคน รับบอลรับบอลเฮ้ยระวังระวังเฮ้ยจับจับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟาวะเนี่ย <laughs> ไป เอาต่อ ไม่ส่งเสียงครับทุกคนเต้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 น เฮ้ยได้เปิดมาแล้วจังหวะนี้ ไปเฮ้ยจับจับจับ ไปนู่นเลยไปนู่นเลย เออ เอา เข้าหน่อยเข้าหน่อย โอ้โหออกแล้วนะ เอานาย ตะลัง ไป เอาดิเอาเฮ้ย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 สู้เด็กไม่ได้ ไม่ใช่แล้วหรอกทุกคนผมไม่อยากเล่นแรงเท่าไหร่เพราะมีแต่น้องๆนะเราเล่นขำๆม่วนๆกันนะทุกคนนะนั่นแหละม่วนๆว่าสั้นเอาเปิดมาจังหวะนี้ เปิดขึ้นเลย เฮ้ยอัด บ้าโอ้ยออก ไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบได้แล้วเมื่อกี้ตอนนี้ เรายัง0-0อยู่ทุกคนยังไม่มีฝั่งไหนเข้าบอกเลยตึงจัดนะทุกคน มาแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยลุดบอลเฮ้ยไปหลัง ไหนหลังได้ เต้น เฮ้ย ว่าจะเตะโดนเด็กไม่ใช่อะไรหรอก เอาไปไหม ออกว่ะ อาร์ต เข้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไง เฮ้ยเต้ เอาดิเอาดิเฮ้ยเอาดิ เอาดิ วิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โดนเด็กลุมอ่ะทุกคน เอาเอาเอา เอาดิเอา โอ้เมื่อกี้โดนเด็กลุม ไปต้อมหลังต้อม เอา ระวังระวังหลังจับ เฮ้ย เฮ้ย นาย นาย หลังไหนนาย โอ้โห โดนหลอกอ่ะเฮ้ย โอ้เข้าเลยอะไรวะ เฮ้ย ทุกคนเข้าแล้ว1-0ฝั่งนู้นได้1เติ้ลยังรับยังไงวะรับยังไง
ไม่รู้
โอ้ยทุกคน ไปเดี๋ยวเอาใหม่รอบนี้ขอแบบดึงๆเลยเนาะไปทุกคนแต่ผมรอบนี้เอาจริงหน่อย เอาจริงหน่อยนะทุกคน ไม่ได้แล้วเราโดนนำแล้ว เวลาใกล้หมดแล้วด้วย ออก อัด เฮ้ย เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยยัง ไปโอ้ยออก เฮ้ย เฮ้ยระวัง เฮ้ย ผม เฮ้ยจับบอลไม่อยู่อ่ะ
เฮ้
เฮ้ยเบา นาย เข้าบอลหน่อย ฝั่งเราโดนเสียเปรียบมากทุกคน8-7คนไม่ครบ เอาหน่อยระวังอุ้ย ตอนนี้ฝั่งเราโดนเปิด มา
บอก
ระวังระวังหลังระวังหลัง ระวังระวัง
นานเป็นสเต็ป
นาย
เขาเลยเขาเลยสวย
คน เข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อย เอาทุกคนเฮ้ย
อยู่ฝั่งไหนนี่พี่ไก่
โอ้ย โดนอีกแล้วทุกคน2-0มือโกเราอยู่ไหนวะ ใครมือโกเรา เมื่อกี้เราไม่ได้เหรอ เสียดายแล้วทุกคนตอนนี้โดนนำคือเราเสียเปรียบด้วยแหละฝั่งนู้นได้8ฝั่งเรามี7ใช่ไหม ก็คือเราเสียเปรียบมากๆเลยทุกคนแต่ก็เรียกขำๆกันไปนะทุกคนไม่ได้เน้นจริงจังอะไรมากตอนนี้ใกล้หมดเวลาละ ขอต่ออีกสักรอบ <laughs> หมดเวลาแล้วทุกคนครึ่งแรกเฮ้ยเราจะมีครึ่งสองอีกเหรอครึ่งสองเปอร์เซ็นต์หรอเอาครึ่งเอาแค่นี้พอเนาะ เอาแค่นี้พอทุกคน10 นาทีละก็ ขำๆสนุกกันไปนะทุกคนเหนื่อยเลยเล่นกับน้องๆเราโดนแพ้ไปเท่าไหร่
2-0
เดี๋ยวเราจบคลิปนี้เราไปเอาคืนไหม โอเคทุกคนเดี๋ยวจบคลิปนี้เราไปเอาคืนเพราะว่าคลิปนี้มันนานพอควรละไปแล้วทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกันด้วย
The สกาย
ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะมาเตะบอลกับน้องๆก็ประมาณนี้เลยทุกคนไปละฝากด้วยแล้วกัน
บักใจ
เหนื่อยมากเลยโดนไป2-0แต่ไม่เป็นไรทุกคนอย่างที่บอกกีฬามีแพ้มีชนะแค่นั้นแหละทุกคนบายเดี๋ยวเจอกันใหม่
คลิปหน้า